พวกเราเตรียมหัวหน้าไปลุยเรือ
มาเล่นไปแล้ว
เออผมฉันกลับมาแล้ว
เวลาเผลอเอาคลิปใหม่
ฉันรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบพาพาคนนะ
เอาละเพื่อน
โอเค ถ่ายคลิปไปต่อเลยทุกคน
มันจะปล่อยใจฉันเลยเพื่อน
คือจะบอกว่าทุกคน
มันปล่อยใจ
เอาไปอืม
เมื่อกี้เผลอเริ่มคลิปใหม่ไม่เป็นไรเราเราต่อคลิปนี้เป็น EP สองเลยเพราะ EP เมื่อกี้มันยาวแล้วโอเค ต่อ EP ใหม่ EP สองเพราะเมื่อกี้เผลอเผลอกดวางคลิปนะโอเคเริ่มต่อเลย
อ๋อ
นี่คือบรรยากาศรอบบ้านเรา
ไม่
นี่ก็
เอาไม่ไม่โฟกัสฉันเลยเหรอ
นี่ก็ไอตัวนี้ไอตัวไอตัว
เออช่างเถอะ
ลูกเครื่องไอโตเนี่ยตัวเนี้ยลูกเครื่องไอโตส่วนอันนี้ไททาเนียมแวน
เรื่องของมัน งั้นเราก็กลับมาเข้าเรื่องของเรากัน ไม่ตัวนี้มันก็อืมเดี๋ยวเรามานะ อย่าถ่ายฉันล่ะ
อ๋อรู้แหละว่า โอเค งั้นขอหยุดตอนนะครับ เพราะว่าคนเล่นไม่รู้ไปไหน อืม โอเค
เอามาที่นี่ที่นี่ที่ไหน
ไม่ต้องยุ่งนะ ไอตัวนี้มันก็จับ alastor ไปอยู่นะ
มันเป็นตัวประกันเนี่ยในมือท่านอยู่ในมือท่านอะ
ไหนไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นไม่เลยฟันหัวขาด
หวยเจ็บเป็นทับต่อยซะเดี๋ยวอืม
เอาจริงแล้วนะเว้ย ทิ้งดาบอืม
ออก
อื
กลางหมัด
ม
ฮึบไปขอผมต่อยเต็มแรง
ได้เวลาไป
โอ้ย มัดปืนใหญ่
โอ้ย
ทุ่ม
ลุงกระทืบมันลุงกระทืบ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 
อืม ถอยตะก้อน
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเจมาแล้ว
อะไรวะท่าอะไรของมันวะ
ถอย เคเจปกติทุ่ม
อะไรวะนั่นเราไม่ทำทำสลบเลยเมื่อกี้เออสลบของจริงแล้วแหละมั้ง
อืมเอามาเล่นต่อโอ้ลุกขึ้นมาสิ
เออเจ้าปีก่อนร้ายเอออะไรนี่นี่วันนี้มีใครสนใจพวกเธออีกแล้ว
แค่เราลุกขึ้นเลย
อ๋อฉัน
นี่คือ
เดี๋ยว
นี่คือลุกขึ้นของมันนะ
เธอก็แสดงว่า
ลุกขึ้นของมันคือแบบเนี้ยเนี่ย
อื
พวกเธอก็จะหายไปด้วย
ม goodbye อืม
ตัวตามเธอเธอได้เธอ
อ
ไม่นะลายต่อไปคือฉันใช่ไหมเนี่ย
ื ม ยิงทุ่ง มาเล่นเลย
เดี๋ยวมา
โซ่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 
ฉันเหมือนเปรียบเสมือนไอตา
ยิง
ถอย
กล้องในเรื่อง
อืม
Skibidi Toilet เลย
อื ม
ยิง
หลบยิงอื
ยิงจัดการ
ม ปัดออก
โจโบใช่คุณส่งให้คุณส่งต้นไม้หนึ่งพีฉัน
แทง แทง
ถอย
ไปไหมเนี่ย
แทงแทงแทง
เดี๋ยว
ตึ้ง
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ยิงจอทีวีดิ
อืม
พังทิ้งยิง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อนุญาตวางกล้องก่อนนะอ่า shit เอาใหม่โอเคเราก็วางกล้องเสร็จแล้วเว้ย
ใจมันไอ้ชั่วไอ้ชาติชั่วไอ้
สิบเดี๋ยว
ไอ้เทนสไปเดอร์แมนหำเล็ก
อ๋อโอเคตามอะไรล่ะ
มันไม่ผิด
ตายทีดิ
บอลพี่หลันเอาตูดมาให้เราดมมือ
โอ้ชุด
ขอโทษ
alastor เก่าๆ
ได้เวลาของพี่เซบาสเตียนแล้ว
เอาละ
พวกเราไปดู
เกิดแล้วปะแล้วมาจัด
ว่าแต่เจ้านาย
ไอ้เว้ยเลย
ว่าแต่นายไอตัวไททันสดิกไททันสไปเดอร์แมนมันสรุปยังอะ
เกิดเกิดขึ้นไปเลย ไอ้ไว้ไม่รู้หรอกว่า ไอ้คือ alastor ตัวจริง
เปิดดาบยิง
ไม่ใช่ที่ถูกใช่ไหมใส่หน้ากากก่อนเลย
อืม ได้เวลาของฉันแล้วแหละ เออขอแนะนำก่อนนะ ถ้าใครไม่เคยดูช่องไอตัวนี้ ไอตัวนี้เป็น ไอตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแรงมากๆ
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาฉันนะอ้าย
สามารถยกไอตัวนี้ได้ด้วย
นี่ไง
ฉันว่าฉันอธิบายผิดตอนแล้วนะเนี่ย
ดูดิพา
จับขามันมากเลย
ไปเจอก่อนเลย
อืมปูมอืมอืม
พาเธอไปก่อนเลย โอเควะ
ตู
ไปกูจะไปก่อนเลย
มอะฉันขอโทษนะ โอเคเมื่อเด็กกี้ปาไปมันไปนู่นแล้วอะ
วะต้องรอให้ผมไม่ได้ไปก่อนรอ
อ้าอ่าฉันยังไม่ตาย
มาดิ ก็เป็นกี่ชั่วโมงละ
อะไรเหรอไอเลส
หลายชั่วโมงว่าป่านเนี้ย
ยังไม่ตาย
แน่ นายแน่นะว่านายยังไม่ตายอะ
ออมใช่ ฉันยังไม่ตาย
เออ ทุกคน เรามีเรื่องจะมาบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเบื่อที่จะถ่ายคลิปเร็วอะ
ออม
ใช่ และตอนนี้ฉันจะปิดกล้องแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากดู EP ต่อไปหมายถึง EP สามนะตัวนี้แค่ EP สองนายก็แค่ วิธีการทำ
เออ
คอมเมนต์มา เดี๋ยวฉันจะตัด EP สามให้พรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลานั่นแหละ โอเค bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า
เออเดี๋ยว
EP สามมีอะไรจะบอกคุณชมด้วย
อย่าเพิ่งไม่ เฮ้ย ออมคือตอนนี้ พาฉันไปโรงพยาบาลที
อะไรเหรอ เออ ได้เดี๋ยว ไอเซบาสเตียนพาไปหน่อยดิ เออ เดี๋ยวได้เดี๋ยวฉันพาไปเองโอเคมันไปแล้วแหละ
ว้า
มีมีแค่
ไปดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอสวรรค์แน่
ให้ระบบ เอ่
โอเค
อให้ระบบคอมพิวเตอร์ตัวเลย
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ด่วนด่วน ด่วนเลยด่วน
เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะ
เร็วเร็ว รีบดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ช่องอลัน
เร็วระบบเร็ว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 
ชื่อช่องอะไรวะ อลันเด็กโรงเรียนที่ดาแม่พระ
เร็วเร็วเลือดจะไปไปทาน
จอจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอเคบ๊ายบาย
เร็วไป ทำอะไรอยู่เนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้า